สองทางติดต่อผู้ไทยฟังล่าวมือนี้พาสุคนมาบ้านกุดแคนเมืองอัดพรแขวงสวรรค์เพื่าพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเขาเกีียวเข้าคันท่าว่ามีแมนพายุหฮาเสจอเขาเกีียวแล้วแต่หึงปานี้นะเขาดอนะอันนี้รถพายุอากพานไปไปเบิ่งบรรยากาศการเกีียวข้าวน้าเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออันนี้กับคันท่าซื้อไปําเป็นบ้านสองห้องกันท่าหฮาบ้านกุดแคนเลี้ยวขวานี่ ีเปไปสัมปูนสะอาดแล้วนี่อืมเน้อาลมเกลียวไปเกลียวมาเป็ดจดุเกลียวก็ดอดนี่มีห้อน,น้ำอีให้ตืมแบบนี้านาอุดมสมบูรณ์ เออหน้าบ้านเก่าเพี่น้องอยู่นี่แต่บ้านเก่ากบ้านเราที่แต่เก่าเลยแต่เก่าเฮิร์นพันอยู่นี่ตน้นพาต้นนึงมันก็เลยดีหน้ากงมะพร้าวก็ยังยังอยู่โอ้เฮิร์นพี่อยูน่นี่แต่เก่าเลยสบายดีล่ะโดยสบายดีละน้อยสาวผู้ไทยฝากติดตามเด้อนี่เฮ็ดซองยูทูบมันได้ยินได้โดย,ยดละน้อยสา,า,ยา,าวผู้ YouTube, ไทยมีคำว่าสา,าวผู้ไทยเราจะไล่มีนามตกุลแบบนี้เราจะไล่เป็นยูทูบเบอร์เราได้เนี่กดติดตามฮอตสิเลยล่ะ ก็เจ็ดพันปลายนี่แหละแม่เจ็ดพันปลายก็ย้อนอมื่นแล้วต <c oughs> ัวสะกเฮ็ดไดใกล้อันปีปลายเลยเห็นคิปมาอัอน,นี้ก็เจ้าของหน้าพ่อพี่น้องเลยอยู่บ้านกุดแค้นเมืองอัศพรขแขวงสวรรด์เขตหลายเจ้าล้เบลาอันที่เขาเกลวนะยัง <c oughs> มันมีหลายไปเลยเนาะแถวนี้กระหังกระมีหน้าครับนี่ตัวกระหังกระเกล็นี่งนะ เกี่ยวมือที่สองวันนี้หน้าอยู่บนเตอร์กระซุกนะหน้าตัวนั้นค่ะหน้าตัวนะหรือหน้าผู้เลอหน้าเห่าอยู่บนนั้นก็มีนี่ทางนั้นกระซุกแล้วทางนี้กระซุกโดยตัวนั้นพั์ดีล้มบ่บนนั้นหนบ้ได้ล้มเออถ้ามันล้มยังไปเกี่ยวเนาะแต่นั้นก็น้องมาไหวแล้วล้มเกี่ยวม่ไหวมาเกี่ยวต่ล้มวันนี้ก่อนเมนเกี่ยวใบบ่มาเกี่ยวเขาล้ม จ้างบนนี้นะคือหลายคนกระดอกบพี่น้องมาสวยเออพี่น้องลายได้สน่ะโดยอีลาใช่พี่น้องลายได้อืมตระกูลเพิ่นเจอดีตระกูลเพิ่นเววม้อนตระกูลเพิ่นเจอดีก็เลยมีพี่น้องหลาย,ยนาเคอบา้บานมันก็ดีนะนี่ละพราอแม่พี่น้องเอ้ยมันจะเข้าสูงมันก็เลยหลม่มกแถ้าก็าเตนนะนีมหลมฝาคอนเจ้าน,น่าก็ได้หลายอยู่บนนี้นะ ได้มือวาดน,นีกอกระไาลไปเลยเอามาแต่หน้าบน่อนึงอีหน้าที่ฮามหฮยไปทางบ้านดงน้ำบอ่โอโอ,โอ้มาคามดกหรือนอ่ดอกเลยอไง้ยใจมีกินโ้มะคามน้ำแร้วันนี้บอกินตอนแรกว่านี้กินโ้มะคามแน่เมื่อวานนี้กินฮอตตอนแรกม่องกินตกินอืมกันท้าอันแบบนี้ละ่ะเกี่ยวขา้าวอะไรต้องมีได้โซมะคามนะกินข้าวแล้วแล้วก็แป้งไปรแระคักๆก็แล้วแป้ง่ยบวบไปแร าจจะแง่หน้านําบอกแล้เฮาเราเฮาโดยแซ่บอ๋ออยท่านได้กินเั่นคืนน้ำลายก่อนละมาทามก็ลายก,ก็กระนาเพื่อนนะนี่นอึดลียะเนม่ยไปเสือกกะเขียวทุท่มทุ่มอยู่มาย่มเลิกกะคักหน,หน่าอีลาเพื่อนเฮิรนกันนะมาย่มมาโมงแห่งคักกกเลิกกะดกกู่พูดพูดอยู่มาย่ำจะดูฝนวันนี้กะ น้ำไม้ก็อยู่กับเคอร์ฮันมาปีที่แล้วนี่พอจะไปหาน้ำไม้ก็ได้นะเคอร์เฮอร์นี่เป็นป่าอยู่เลยยังอุดมสมบูรณ์อยู่มัดนะมัดแบบนี้มีนมัดเป็นโกลนเย่อๆแน่นอนยานมันโมแห้งมัดกระดับเอ้าเออมัดกระดับก็เออนะนี่นะกระดาบกระดับยานมันโมแห้งยานฝนตกห่มก่อนบอก ยังลังเลอยู่พายุมดแล้วก็ยังยานอยู่ได้สุมเห่าก็ได้ฝนนี่ก็ได้นอเดี๋ยวมายามเลิกก็มามีแม่นเ่าแตงมีแม้นทาเห็ดธรรมชาติละซ่องบีเห็นเดาบิได้ตอนนี้สิบโมงสี่สิบแปดนาทีแล้วจของพี่น้องพ่อฮึนและบ่อหั่นมาสั่นยานพี่น้องสุมเพลนอันหอน ถ้ทามารับจ้างที่โยมีถึงโมงมีหึ่แน่นอนเส้นมองขึง้นผู้ดเออมันคุ้มขากำเงินที่จ้างมาได้อันน,นี้เราพี่น้องผู้เจ้าน่ยันมู่าซอยอีบอนะพี่น้องปเป็นมปยมาซอยเถรนาเ <c ười> นี่ยน,น,นี่กับบอยู่แดดแดดโบดทอยู่แดด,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 ดบ,บดละตอน <c ười> นี้ บรรยากาศดีดีพ่อแม่พี่น้องนั่งเนมไปเสลกเขียวทุ่มอยู่สบายจิตสบายเจอขนาดคุ่น่ะทางพี่แห้งคักพ่อแม่พี่น้องบางแนเขียวทุ่มอยู่เข่าสองล่ะเป็นโฮงแซวแซวเข่าพนดีลีอันนี้ตอนนี้กระแดดบดละตอนแดดกะกาเฉยฟ้าหึดมุ่น่ะเเนมไปเสลกอ่ะปลากระลาย น้ำก็ยังมีอยู่อยู่ซิเลิ่นอีนอที่เก่วแล้วน่อคือแถวบันกุดแขนมาน่อบันกุดแขนนี่เริ่มเก่วน,นได้เก่วขวดอล่อสูได้ทั้งพีได้สาลำเย็ดมากตอละเดือนที่เบชิจอมเก่นแว้นห่องเยีย กฉังนเลิกผู้บ่าวมื่อกีวซอยสาบ่มีบ่มีผู้บ่าวในปีนี้โสดเออปีนี้ละโซดด้วยแล้วนานแล้วแล้วป่านนี้ ปีที่เก่ามีผู้บ้าออมาซอยบ่โดยปีแล้วดี่าวมีอยู่นี่ปีนี้สดแล้ว<ม>สาวยูทูบเบอร์เข้ากระไดมาเด้อพี่ทองมาเกี่ยวข้าวลมขลมข้าวล้มข้านอนละเด้อมาเกี่ยวข้าวซอยเลาาเด้อผูเลยเจอดีกระไดอยู่ไกลอยู่ไกลสงนี้สงกำลังเก็บเกี่ยวขันทามาก็ได้กินขา้าวแทบแทบไปกินข้าวไม่ท้อบ FC มาดินนำกระได ตอนนี้ก็เคยจะทเทงแล้วเอ้ยเคยจะสิหอดสิบเอ็ดโมงละปกติหึ่นจังโมงสละสิบเอ็ดโมงไปไป่ายสิบเอ็ดโมงครงประมาณนั่นแหละตอนนี้ก็เคยจะได้หึ่นแล้วมื้อนี้ก็จะน้อยนี่ก็คือหิวข้าวแล้วบ่ย่งบ่ตอนนี้ก็บ่ได้หิวไปเลิกกับพ่ออยู่นะมื้อนี้เฮ็ดน่เลิก แนวยืนนกินเทนเลอร์เอาไปเล้วชูพี่น้องกินมันนีแทนนี่หูหูเมื่อวันก่อนอีเมย์มาได้มาเกี่ยวนะาวันนี้น่าจะเฮ็ดกินท่าเพิ่นจะหาหน่อไม้พี่ท่านมากินแกงหน่อไม้บ่สลายมากินต้มไก่ซึ่งมาฟักไร้หย่มนี่ได้ เออแกงไก่ว่าพีดว่าต้มรสแกงไก่เสมฟาฟักและยามนี้นะยามเกี่ยวเข้าผลเข้าพวยสลายตอนนี้เริ่มวางเก้ยวเพิ่มเพิ่มมันแล้วได้สิบเอ็ดโมงละฮึ่นเพิ่มฮึ่มมันละตอนแรกยันงมนงมาสู้ต่ออีสุมเพิก็ดั เผ็ดไปแล้วนะเอามะขามเพ่กินส้มโอ้คุณน่ะถึงเวลาเอามะขามแล้วได้แบบนี้ได้เฮิร์นเราก็อยู่ไกลแจังมองนี้เตอ่อแม่พี่น้องเอ้ยย่างขึ้นไปอยู่เนออยู่ตั้งเน้อพวกถ้ากินข้าวแล้วยังมาเอากันเปนไกลพอดีกินส้มเสียบมะขามก็ได้เนอไปเลยก็เลยต้องเอาก่อนยังฮึ่นเถอะเดียวยังมาเฮิร์นเถอะเดียวทำวัดปกติเพ้นตึงๆแล้วยังคู่เภูกระตีเพ้นแล้วพวกพี่น้องเอ้ย บ่งบอก<ม>ถึงว่เาเราต้องพึ้นไปหากินนข้าวคือเดียวมือเห็ดกินกินขนข้าววันนี้สเส้นมุไปตายเลยตอนนี้เออหไรกงงาลิเคอร์นี่คุณนะจะเอ,อินเคอร์เลยบุ๊นี่จะเดี๋ยวอยู่เฮิอนพรอแม่พี่น้องกางหน้าอยู่ในแคมเฮิอนอีลานี่ยคุณน่ะ,นะเกี่ยวทุท่มอยู่ คาลี่งมะเข็บกลายขป้มาตอนนั้นกมาสีดาก็มีกบมงกบมงไข่ดนะ้วยเนี่ยโอูอกระบักใลนลายนี่อูหนังลินมีตุ๊กน้อยอีกตุ๊กน้อยอยู่ผมไหม,น,น,น,หมนี่เย็นขนาดแล้วมองในสระน่าเฮินแล้วก็คัก ทางทางเพินโคพี่ยังมุ่งแปนแบบธรรมชาติอยู่นี่ผลเริ่มโหเลยแล้วเปล่าแปนหลายปีแห้งระดับซิบกว่าปีพุ่นนะคันมีกว่าได้บ้านเฮาก็สำบ้านเฮานีละนาคุณค่าอยู่ดินอยู่หญ้าเป็นมูลมัง อออีีพพพพ่่่แมเเินาาาฮ็ดสตัดคลิปแล้วเวลาเมื่อไงเอาลงแล้วบ่มื้อวานยังบ่ทันลงคลิปนีเมื่อคืนนี้ค่ะบ่ได้ตัดคลิปปกติก็ตัดตอนกลางคืนล่ะเพราะตอนกลางเวรเฮาเฮ็ดเว่ย่ได้ตัดเออว่านี่่ะไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวมาแล้วกักลางคืนเฮาไปโหดต้นไม้ในศูนยโหดเบ๊มะพร้าวมะม่วงมากะ10:00นแล้วมาต่โหดต้นไม้อาบน้ำแล้วนอนเลยบ่ได้ตัดคลิปเล่ยมือสิ0 0มงกลางคืนพุ่นน่ะโดย พี่ลึกเฮ็ดทางกลางเว้นกลางคืนเนาะเฮ็ดเวก็ได้ห้าโหดตอนเสากับมือเล่งตอนเสากะโหดห้ามุงเสาวนึ่งเข้าเลยเลยกับไปโหดต้นไม้ดูประนันรีโตกันเนาะแบบกัพรเฮ็ดเว็ดอยู่อันยูท่าเลอะอะไรคือดูกันตอนนี้สิปประมาณ1 8บแเก้านี่แหะสิบเก้าสิบเก้าแล้วเอเป็นวู้สาวคักล่สนะเป็นคนตัวน้อยคนวัยน้อเป็นคนตัวน้อยที่สิโนโดยยหอดสิบแเก้าเต็มสาวแล้วตอนนี้ก็ได้ พร้อมที่จะมีผู้บ่าวมาซอยเห็ดเวเฮ็ดงานแล้ว,พวเพราะว่าเวน้องกลายอลีเห็ดสัผู้ชายดย้วยเห็นน้องอารมณ์เฟสนะพ่อแม่พี่น้อง,อน,องอน้องกันสามคนน้องกะสซอยยูสอยสซอยกัสามคนมีซ้ำเออยแล้วเนาะเออยเลยสายดุยหรือกวาผู้ชายคอยเลยยอมและคอยเห็ดเวกว่าผู้ชายได้แล้วนะขึ้นไปเฮ็ดยูเฮ็ดกินสับอะนี้ไปขึ้นเฮิน พอได้ภาพไปกินข้าวเลยค่ะจะภาพไปเบิ่งกินข้าวแล้วอีลาวยาภาพไปเบิ่งโซนโซนเฮ็ดฮอตสี่ถุมก็ยังไม่ได้นับไม่ได้รับได้นอนนะโซนนี่ไม่เลิกกระดอนฮฮดกางขืนในกลังเวทเฮ็ดเวทกัดต้นไม้บม่ได้หลายว่าชีเฮ็ดกินเป็ดแล้วกะมีอันกินเป็ดพูนะ อ่าโทษอยู่ห่าไม้เพิ่นก็ได้จังห่าไม้ผิรบุนี่เออเพิน่นเอาห่าไม้ดีกระเพาะควกรก,รวก,กเขขร็เป็นกระเพาะอยู่ซ้ำวายู่ตู้น้ำหมูก็ไม่ได้ตู้ยิ่งเธอเขาก็ได้เป็นกระเพาะอันนี้กากซากอยู่มาเลยกับก,กากซากอยู่เมื่อนั้นเวลากำลังเพ็ดป่ากับเป็ดอยู่ในซานกับทักกระลิ่นมีแต่แนวอยู่แนวกินเพราะไม่ไปร้องเอ้ยนะ มะเกงกับกบพูดกบพูดอย่มาหุ่นกันน่ะมาหุ่งก็น้อยเ้ยงเงือนที่มัดมะเกงยังน้อยอยู่มีแต่เยอะครับมะแก้วมังกรก็มีมีมะนาวน้ำอีกตุ้มหอยเลอการไว้พยายมดำหน้าพุณนะยังกินมีมัดอยู่หลายโต้ดิจ่ะโต้มัดเข่าก็มีเพิ่นยางขาไว้จันหมอดกิน จะไดงว่าเฮ็ดไว้แต่หึงแล้วอันนี่มัดหมอนมัดหมอนเลียดทำให้อยู่ไว้น uh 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 i̇şte> uh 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 ี่ปีนี้แกยังมัดได้อยู่เซน้ำอ่อ mm ืมมันย mm. ่างคาล่ะสบายมันหนุ่มเลยนี่นี่จะนายเจ็บย้อนเล็บมันยาวดึงออกแห้งเลิศอ่ะก็เห็นกระบอกปูนตรงนพี่น้อง ปกกบกปูนตะเก้าอะไรรู<อ>้นะตะเก้าตาเข้าหน้าเพื่เข้าตะเก้าตะตะแก่เฮ้ยพัดฮะก็เริ่มมาหมาบเลยฮะยงใส่ได้อยู่บ่เม็ดนีน่นะใส่ได้อยู่บ่นี่นนะเออใส่ได้ปูนก็เต็มอยู่ฮะนั่นปูนก็เต็มอยู่คนเดอสำหรับเอาปูนเสอรนี่บอกเอมเอาปูนเชื้อฮัลแล้วก็อันนั้นเขมะเข่อผูก้ก,ก,กับมีไม้จิกมันก็มีตะเก้ามามันเฮละเด็นี่นะ มาบดได้พัด์ตมาเห็ดพารนั้นกระจีท่องนั้นแหล่งงามเลยนะเป็นท่องเลิ่งวันนี้นะเออเป็นท่องเลิ่งนักอรีนะโอ้คักคับคับเพิ่นเห็ดคับอรีนี่ก็ตาตาแต่นายอาไเอยม่นเลยเพิ่นซื้อมาติซิเลอ่นนาะอ้าวอันโผลอันนั้นนะโผล่เมนะเป็นอันนั้นเป็นสางพระนะดีโอ้สางเห็ดพระสางเห็ดพระ นี่แหละปูนก็ล่อเอาอืมเพิ่นล่อเอาอ,เอ,อันนี้ก็ได้อืไข่เบ่งก่อนเป็นอันสางพระสางเจ้าเอ็ดพระเอ็ดเจ้าเลยน้มามะปุ๊หน้าปูนก็ได้โยกเครือ่องตะเกาตะเกจุกะ<ๆ>อันนี้เนาะถูๆสะพูหัน่นก็แค่เมฆก็หญ้าแค่เหมือน ไปเอตานี่แเลยค่ะบ่เกมาอะไย่าบระด<ม>นประด็นะตาเซ่บอตอนนี้นะตาเป็นนะไรเลยวะเออตาเซ่เนี่ยเห็นอยู่บ่แต่พี่หนังอยู่พี่กะเออเห็นอยู่เลยเด่นนี่นะเจ้าแต่เมื่อวันบ่ท่นได้เห็นนะเจ้บ่เห็นเลยเออมื่อตื่นตื่อยู่เลยขอไปเห็น,น,เ,ออนเ,เอาเลยวะอยันเข้าเอนี่เลยค่ะไปอลไรๆเขาเกกบ่รู้กับ เอ๊นเนือรู้หรไปอันเขาเก่าเอเธอได้และ่ะค่ะไปเอตาม,มานนี้จะแจ้งแล้วเห็นลูกเห็นหลานแน่เด่นในืมแจ้งแต่ใส่คือเก้าแล้วบันนี้นอ้องแจ้งแต่ใส่แล้วแบบนี้เก้าจะเปลงงมๆเท่าๆเลยลูกหลานพบว่าโอ้ปเอเไปเอตเอฟว์เท่าแบบนี้แล้วแต่ไมันี่ยลูกหลานพอได้เห็นลูกเห็นหลานมึอนึงยามนึกเอาว่าเอาไดไปเห็ดแพงเถาะ เออแพงเลยลูกสี่สี่ล้านหกโอ้ระดับนั้นพุนองกว่าเะเห็นได้แต่ไงได้ได้แต่มันก็คุ้มค้าเนาะเออคุ้มได้อยู่ได้เพราะเห็นหุ้ยูจังหวันะจะเห็นลูกเห็นล้านเออเห็นลูกเห็นล้านอย่าเบิ่งเพิ่งก็ได้เห็นแล้วแต่เก่าซ้ำกรรมตาอยู่ตลอดโอ้ยงงงงชาวชาวอันกินกับเขาได้ยิบเพื่อกินนั่นแหละถูกก็เออบรเห็นหุ้เขาแก่ ประเด็นนี้จะเออเขายังยิ้เพ่ออยู่ได้แต่ว่าบมีเพ่อก็ยาเด่นนี้นะเห็นแล้วแต่ว่าเห็นหูน้อะไรเหะเห็นอีเมย์เพิ่นเล้าเริ่งไปบุญตะเก้านะไปฮอดซิเลวะอ่นานไปบุญนะบ่เอาไปบ้านนาทมแล้วก็หลงเชื่อบ้านนาเล่า<อ>หน้าคาบ<อ>ไปันรถข้าวเมื่อนี้นะบุญบ้านนี้เนาะ โฮมบ้านนี้มืงออื่นโฮมบ้านนั้นละโฮมเล่ติและบริมาเลยเปนแม่นะไปเลยเล่ติสเออตอนเอิงเลยตะเก่าเนาอตอนเป็นสาวนะบอกแต่ว่าตะเก้าเป็นตะเก้าเป็นสาวหมนข้างแลไตะเก่าเนาอหมนนั่นแหละมินไม่มีเสียงตู้บ่ตะเก่ามีนะบอกบ่น้มีตู้มีนั้นได้ตะเก่าได้เขีงแข่นะอ๋อเต้าแค่นะเราเาแค่นเล็บหน้าตู้ตะเก่าอืมคเละเบาเนี่ยเลยบได้มีแลลวที่เออกไป ดินเนลินหน้าคือเด kind of anyway> well, ี๋ยวนี้น่ะเออดินทองไฮทองหน้าคือเสมอันไปลินอันเออไปบ่อนอัเขาขาเขาไข่นะก็บรรอายเห็นบ่มีผู้พาไปนะบุญไปแหละป่านเมนะโอ้ยไปตะกาวบอกบุญไปเลยเห็นนั้นไปเล็บหน้าตู้ไปซื้อก็เห็นไม่ยิ่งไปเล็บหน้าตู้นะผู้ชายเขาก็ยังเว้าป็นนานตะเกาวอ๋อเขาเว้าเสียดเออเขาเว้าวรอดไอืมนั่นนั่น ประเดีย๋ยวนี้ผัดเนาะลูกบ่มี่นคนหนังตูบนะเนาะมีแต่อยู่เนาะอยู่กับยอดขาบ่อนไคล์ไม่ละมีน้อยตูบก,กับบางบ้านก็นยัง<ม>เฮ็ดอยู่กะ<ม>คนหนังบินลายไปเลยนะมาขับยาคู่ก็ยังมีอยู่ป่านแม่จะโอ้จนได้บ่ายตูบ้โอ้ลายไปนั้นลิซ่าลายเห็นบ่ได้ไปก็ยังให้คือว่าเนี่ยโอ้ผู้เพื่อ่ได้ไปก็จะอยังให้แตเนาะยังบินลายไปยังจะไปเอาบุญนะัตูบนั่นนะว้าเนี่ยเลยไง ไปไก่ได้หอดบนันนาถมบันเวงบันนา,าเหล,ล้าไปเลยนอนข้างตอนนั้นละ่ะต้องได้เงินเธอเลยเพิ่นพราแม่เฮ้เงินเธอเลยยังไปบุญได้นะเออได้เลยเพื่อไปเลยวันละห่อจีบห่อเจ้าไปเลยห้าจีบจะเก้ากันโอ้ไปได้บุญนะซื้อก็ได้แน่ห้าจีบในตอนนั้นนะซื้อไป่ชื่อจะกินข้าวต้กมกขนมเลาจะกินเออ ถ้าเทพกับสมเอ๋นี่เป็นเป็ทเลอร์แสนบอกกว่าบอกกว่าแสนบอกากีกิมมันก็กว่าเขาแสนเพื่ออคือเบิ่งเจ้าก็อันโง่ควายกับตัวนึงสามชีพตะเก้าตอนนั้นพุกนั้ใกล้เดือนนี้นะน้องตัวละแสนแล้วครับค่าของมือเนี่ยมีคอยมีราคาเนาะเงินแสนสมเอ๋นี่งั้นเล้วอย่าไปไล่เชิเท้าตะเก้าจะแล้วก็ย่างบ่ได้คือเขาเอานั่นแหละไล่เชื้ออัน ค네ัเนาะายจะคัมนกับ้านหนึ่งก <t> ับเป็ดท่านเป็ด you ท know. ่านกีบไรมาดท่านบ้าท่านบีแต่กันยังได้เสือนอมูหรือเฝ้าป่ากับเฝ้าอยู่ทรงพีนี่แมแกงหนูไม่แกงยูเชอร์เออเฮิรนหนึ่งอีแม่เป็นแกงหนูไม้เฮินหนึ่งอีเพราะว่ามองนี้ละเตามีว่างแล้วทั้งถึงกับปีงป่าทั้งลุมก ต้มเป็ดทางลุมกําลังโคเป็ดทางลุมค่ะกำลังลกคนมันอยู่น้ำมอโอ้กินกินน้ำก็กินน้ำมอโอ้อันนี้จับแหง้งคับแห้งเย็นกระโวยมะพร้าวกระโวยโป๊อปมะพะร้าวปลากระซุกแกงลูกไม้กระซุกปลาหม้อหุ่นก็แล้วนี่พร้อมกินต้มเป็ดกระซุกวะนี่เอามาแต่ตส่วนพืชสุก ชีิงอีบอนะบาตะโพนปีนก็มีหัวนี่พูดตามมาฮุ่งหือปุห์ตามฮุตามยุตเจหลักสิมผู้เดียวอยู่คนบอกสิมผู้เดียวน้ำบอกได้ได้จุ๊บเล่จุ๊บเล่ผู้เดียวรถจุ๊บเล่จุ๊บเล่บอกีเนี่ยผีมาจะไปลงนะกามเออมาจะไปนะกามคุณ เอาเนเนาอ <ını Vincent Leonard> <N> ังไปวนลเวเนกินกับตำมะงบ่อนะนะพักคำพูคักไร่กินบตตำฮงสี่ดูสมอสี่เอวแต่เจ้ามุกตนบี้อะแรต่างเสตำอยู่ฮันบอกเสพตะพีนเราอกินเสพไงอืม บ่แต่เราซิมก yeah! ็แซ่บอะนะเล้าเฮาเล้เฮาอยู er ่น่ะสนัยอิ่มก่อนเด้หันซิมหลายเดอก็ถ้วยชงถ้วยบ่อขาดีเนพก้อนะยนลานตๆ็มกวาผขา่านเด้กดอนี่ะอุดมสมบูรณ์กนี่นะพนะจกีเธอเนเพอน่ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเท่งข้าวง่ายน้ำกันนี่ปิ้งปลาแก่งน้ำไม้ต้มเป็ดกินมือมุ้งเสพเลยเหมือนนี้มีแต่แนวเสพๆแต่ว่าพอมีพี่น้องเอ้ยเมนูเรศก็ได้เสพมือมือมุ้งมาเด้อมากินข้าวสามัคคีน้ำเดียวไมลมากินข้าวโฮมผ้ากินปลาโฮมโถยกินก้อยโฮมบีน้ำเดียวอยู่พิลาบ้านกุศลเมืองอ่างศรพรหแขวงสวนรณภเทพพิระนี่ละไมละ มีท่าได้กินน yeah, ้ำลายลายก้อนแล้วได้นี่กระดอยฮ่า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 เด้อยูชาวกันเด้อยูชาวกันชาวกันสามขีนิย่านิยูไก่ก็มาไหมเงี้ยจะกินข้าวเนื้อทั้งหมดพุ่นะ่ะโอเคขอตัวกินข้าวน้ำพ่นก่อนพี่น้องกินข้าวแล้วยังว่าเดี๋ยวไม่เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สำนี้ละเน่าสมโคตรแล้วพี่น้องเลยเดี๋ยวคันท้าว่ากินข้าวแล้วนี่อีลาละผ้ากินเพลกะเดี๋ยวเป็นอีกคลิปนึงก็แล้วกัน คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรละกินข้าวง่ายด้วยแล้วมันนีก้กินข้าวง่ายด้วยตอนนี้ก็ <c oughs> ตอนนี้ก็บ่ายโมงสิบห้านาทีพอดีพอดีกินแซ่บกินเอาไว้ทิ้งไว้คันธามันเนี่ยวีแซ่บก็คือละแซ่บตอนนี้นะ <c oughs> แต่ว่าอันนี้เสิร์ฟผู้เลิกกินอิ่มก็มาก,กินก็คือละแซ่บเพราะว่าแนวแซ่บทั้งหมด <c oughs> โอเคขอตัวกินข้าวก่อนทั้งนี่น้อง <c oughs> เอาเป็นว่าคลิปหน้าพอได้ไหมม,มันนี้ก็พาพี่พี่น้องมาเบิง้งวิถีชีวิตของ ผู้ไทยทางพี่ทางบ้านพุทแค้นเป็นกำลังเกี่ยวเข้าเป็นชงเก็บเกี่ยวเข้าดอและตอนนี้ก็ได้เดี๋ยวคลิปนาพอเด้ไหมเด้อ